นู่นไปนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับครับก็เปิดเผยฮะก็มีการประกาศภารกิจในในในแต่ละวันอยู่นะฮะ
ประกาศเปิดเผยว่า ล่วงหน้า อ่าล่วงหน้าจะไปทำอะไร
ครับ ครับ
นะครับจุดมุ่งหมายคืออะไรไปที่นี่ทำไมอะไรต่างๆนะฮะ
อืมอืม ครับครับครับเอาล่ะก็เป็นก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่หลายตัวเลยก็ทึ่งกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคุณองอาจนะเอาละวันนี้ขอบพระคุณคุณองอาจก่อนนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณองอาจครับคุณองอาจคล้ามไพบูลย์นะครับว่าที่รองหัวหน้าพรรคภาคกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็ พยายามที่บอกว่าไม่รู้กปปสเขาจับนัดรวมพลยี่สิบสองนี่จะไปไหนก็ไม่รู้จะไปปิดกั้นสถานที่รับสมัคร เลือกตั้งนะครับระบบบัญชีรายชื่อตั้งแต่วันแรกหรือเปล่าคุณองอาจบอกไม่รู้คือมันเป็นเอกเอกเทศต่อกันเป็นอิสระต่อกันนะฮะอ้าวก็ฝั่งสองฝั่งพอก็แล้วกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดสายท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่า ข่าวคราวที่บอกว่าจะมีการนำมวลชนไปป่วนวันรับสมัครเลือกตั้งเชื่อหรือไม่หรือคิดว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่อ้าวถามเรื่องนี้ก็ได้เชื่อหรือไม่หรือเป็นจริงหรือไม่ท่านคิดว่ามันการเคลื่อนไหวนะนับจากนี้ไปฟังจากท่าทีของคุณสุเทพแล้วก็คงจะกดดันไปเรื่อยกดดันหนักมากขึ้นน่ะให้นายกรัฐมนตรีรักษาการนี่ลาออกให้ได้ก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีที่ไหนแล้วล่ะน่าจะเป็นตรงนี้แหละถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะตัดสินชี้ชะตาว่าเลือกตั้งจะมีขึ้นหรือไม่มีขึ้นก็กดหมายเลขหนึ่งแต่ถ้าท่านคิดว่าโอ้ยเขาอาจจะไปเคลื่อนไหวไปกดดันมีวิธีการไปสถานที่อื่นเยอะแยะมากมายไก่กองไม่น่าจะไปป่วนถึงขนาดนั้นหรอกอ่ะ หรืออาจจะไปเชิงสัญญาธรรมดาไม่ได้ไปป่วนอะไรก็กดหมายเลขสองก็แล้วกันนะครับส่งเป็น เอส เอ็ม เอส เข้ามา สี่แปดสาม แปดสามสี่ห้า แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์บนหน้าจอนะครับอ่ะหนึ่งเจ็ดสามห้ารอแป๊บหนึ่งฮะหนึ่งเจ็ดสามห้ารอแป๊บหนึ่งท่านมาช้าไปนิดเดียวเสียดเสี้ยววินาทีนะครับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามห้าไปที่คุณชินจังสองก่อนครับสวัสดีครับคุณชินจังสองครับ
ครับสวัสดีครับคุณคุณประจักษ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เชื่อหรือเปล่าข่าวนี้ข่าวนี้เนี่ยคนออกมาพูดสองคนแล้วนะทั้งคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะ ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกเพื่อไทยอ่ะน่าจะมีหน่วยข่าวน่าจะมีข่าวกรองมาพอสมควรละ
ครับ
อืม
ผมว่าคงไม่ต้องกองครับผมว่าก็รอดูวันที่ยี่สิบสองครับ
รอถึงว่ายี่สิบสอง
ถ้าคนเยอะก็ต้องมีปวดแน่นอนครับผมว่า
ครับ แล้วยี่สิบสองเนี่ยมันมันจะต้องต่อเนื่องถึงเช้าแน่ล่ะเท่าที่ผมคาดการณ์นะ
มันจะที่ไหนมั่ง ครับ
พอเช้ามาปั๊บเขาจะไปไหนจะไปที่กีฬาเวทไหม
ครับ
ไทยญี่ปุ่นดินแดงไหมหรือจะไปที่ไหน
ถ้า ถ้าคนเยอะเขาไปแน่ครับผมว่า
อืมถ้าคนเยอะเข้าไปแน่
ครับผมเพราะว่ามันมัน
อ่า
ก็นัดวันที่ยี่สิบสองก็ดูกระแสเพราะว่าถ้าเที่ยวนี้คนยังออกมาเยอะอยู่
ครับ
ผมว่ามันก็ ก็ต้องมีครับต้องมีรายการครับผม
อืม อ่า
ต้องวัดกำลังกันครับ
ครับแล้วไปที่นั่นแล้วเนี่ยเข้าใจว่าทาง
แต่ว่าทางทางกกตก็คง อาจจะมีที่สำรองมั้งครับ
อืม
แต่ผมว่ามันก็แปลกๆนะถ้าประกาศแบบคุณประจักษ์ว่าเขาก็จะไปล้อมที่อื่น
ครับ
หรือต้องแจ้งทางลับ
อืม
ในเฉพาะพรรคการเมืองหรือเปล่าครับ
ครับสสมมุติไปมีการไปปิดล้อมอ่าที่ไทยญี่ปุ่นจริงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรตามมาไหมในมุมของคุณชินจังกลัวหรือเปล่าหรือคิดว่าโอ้ยยังไงเขาก็คุมกันอยู่ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกไปในเชิงสัญลักษณ์เฉย
<laughs> มันก็มันก็จะเป็นแปลกนะ ครับ ผมว่า ในกรณีผมว่ารัฐบาลถอยนะเพราะว่า
ๆอืม
รัฐบาลนี้ก็เงื่อนไขคือจะทำให้คนบาดเจ็บ หรือว่ามีคนล้มตายไม่ได้เลยครับ
อืมคือรัฐบาลเขาก็ระวังเขาบอกว่าเขากลัวเป็นรัฐบาลมือเปื้อนเลือดไงอ่า
เพราะว่ามันมันเคยไปตั้งข้อหาคนอื่นไว้ ครับ
ครับ
ไปไปตั้งข้อหาคนอื่นไว้ก็ต้องพยายามหลีกโดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เลย
อืมอืม
เราดูแม้แต่คนเสื้อแดงครับก็ยังไม่กล้า เคลื่อนไหวในการที่ คู่ขนานนะครับเพราะว่าปกติแล้วเป็น เป็นเรื่องถนัดนะ
ครับครับ
ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นเรื่องถนัดที่ว่า
อืมอืม
เคลื่อนไหวคู่ขนานนี่ชอบมาก
ครับ
แต่แต่ตอนนี้มันเงื่อนไขมันเปลี่ยนไป
อ่าอ่า
สถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนไปผมว่านะ
ครับครับเอาเอาละเอาละขอบพระคุณนะครับคุณจินจังสองนะครับก็ชัดเจนนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณหนึ่งเจ็ดสามห้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์
ครับใครครับ
พระเดชครับพระเดช
พระเดชนะอ่า คุณพระเดชเชื่อหรือเปล่าข่าวกรองของรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับผม ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ
เออไม่
แน่ใจนะว่าไม่เชื่อแล้วแล้วถ้าไม่ไปที่ที่รับสมัครรับเลือกตั้งก็จะไปที่ไหนอะคุณพระเดช
แต่เขาแต่เขาออกไป ถึงเขาไม่ไปแค่เขามาเดินนี่มันก็ป่วนแล้วครับ
อ๋อ
อืมมันก็ป่วนแล้วมันก็ไม่มีสัญจร เอจราจรมันติดขัดแล้วเจ้าคุณจะไปทำยังไงล่ะ
อ๋อ
เขาอาจจะมีจุดอื่นก็ได้ที่ใกล้เคียง
อืม แม้ไปจุดอื่นเนี่ยมันจะไป
แต่ว่าจุดประสงค์เขาคือว่า
มันจะไปขวางการเลือกตั้งได้ยังไงถ้าไม่ไปจุดที่รับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
แล้วคุณจะสัญจรยังไงล่ะครับแต่เขาไม่ไปจุดนั้นโดยตรงแต่ว่าเขาอยู่รอบๆที่คุณเข้าไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ครับ
ครับผม
อืมอืมก็ไป
แต่ผมว่า
ก็ไปแสดงพลังแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการเดินหน้าสู่เวทีการเลือกตั้งอืม
แสดงพลัง แต่จริงๆแล้ว แนวการเขาก็ยังไม่พร้อมจะเลือกตั้งอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบการเลือกตั้งนะครับผมว่าเขาก็ชอบเหมือนกันแต่ว่ากติกาเขายังไม่ได้ที่เขาเรียกร้องอ่ะ
ครับ อ่า คือตามระบอบประชาธิปไตยพรรคการเมืองทุกพรรคก็ต้องเข้าสู่เวทีเลือกตั้งแหละเพียงแต่ว่าบางคนบอกว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งหรือสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม มันยังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องเข้าใจเขา
มันไม่เหมาะสำหรับการเลือกตั้งอ่า
ครับเราก็ต้องเข้าใจไอ้คนที่ว่าเขาไม่ชอบการเลือกตั้งผมก็ว่าไม่ใช่หรอก
ครับ อืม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 
มันก็มีแนวคิดเหมือนกันน่ะถ้าคุณเลือกตั้งมาคุณเข้าไปเลือกตั้งแล้วกติกามามันก็มาแบบเดิมๆผลออกมามันก็เห็นอยู่กี่รอบกี่รอบก็เป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่ชอบ
ครับ อืม ครับ อ่า
กติกามันยังไม่แข็งพอคุณ
ครับ
มีช่องโหว่เยอะ
อืม อืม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 ครับครับ
แต่ผมก็เห็นด้วยไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยผมเห็นด้วยแต่การเลือกตั้งนะผมก็ชอบอยู่แล้ว
ครับ
เออแต่ว่ากติกาให้มันเข้มแข็งหน่อยคุณกล้าไหมล่ะ
อืมอืมอืม
ว่า ไม่ให้หมดอายุความอย่างเขาว่าอย่าง
อ่ะ
คุณ ให้ตัดสินโทษทันทีเลยถ้ามีผู้แจ้งผู้
ครับ
อะไรไม่ใช่ว่าถ่วงไปถึง
อืมก็ก็มองต่างมุมแบบคุณประเดชอีกด้านหนึ่งเขาก็มองอีกอย่างหนึ่งเอาละไม่เป็นไรคุณประเดชครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะฮะ
ไหน ครับผมครับผมครับผมฝากด้วยผมผมฝากด้วยตำรวจน่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ให้ให้ ให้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 ทำ เสมอภาคหน่อยครับ
อ่าอ่าอ่าให้เสมอภาคหน่อยอ่าปฏิบัติกับประชาชนใช่ไหมเสมอภาคหน่อยอ้าวขอบพระคุณฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปถึงเดี๋ยวฝากไปถึงท่านอนุชา ครับขอบพระคุณฮะไปที่คนมุกดาหารนะครับคุณมุกมุกดาหารครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะ
ครับ
เป็นยังไงมั่งเชื่อข่าวเชื่อข่าวชื่อข่าวกรองนี้ไหม
จะเชื่อไม่เชื่อ ว่า ไหนนะครับ
หนึ่งห้าสี่หกรอแป๊บหนึ่งครับหนึ่งห้าสี่หกอาเชิญฮะคุณคนมุกดาหาร
ครับ
ครับ
จะเชื่อไม่เชื่อที่คุณจารุพงศ์พูดก็คุณถ้าไปฟังเวทีเขาถ่ายทอดสด
ครับ
ผมติดตามดูดูทุกครั้ง
อืม
อยู่ทางหน้าจอทีวีบูสกายเนี่ยครับ
ครับ
ก็สุเทพก็พูดออกมาชัดเจนนี่ครับ
อืม
แม้แต่ เอฟ เอ็ม ที วี ของ ของ สันติอโศก
ครับ
ก็ไอ้ไอ้นิติธรล้ำเหลือไอ้ทนายนกเขาก็พูดนี่ครับ
อืมอืม
ว่าจะมาปิดล้อม
ท่านทนายผมสวยอย่าไปเรียกเขาทนายนกเขาทนายผมสวยอ่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าชื่อของเขาชื่อเล่นอย่างนั้นนี่ครับว่านกนายนกเขานี่ครับ
ก็พูดชัดเจนว่าจะไปว่าจะไปจุดที่รับเลือกตั้งเหรอคุณคุณ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
จะไม่เชื่อจะไม่เชื่อก็ไม่ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนพูดเอง
อืม ครับ
มันไม่ไม่มันไม่ต้องให้คุณจารุพงศ์บอกมาพูดหรอกครับทุกคนได้ยินครับนอกจากผู้คนปิดหูปิดตาแค่นั้นเองอะครับ
อืม ครับ
นะครับ
ถ้าถ้าไปที่นั่นมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณคุณคนไทยไปที่นั่นมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ทีนี้เรื่องการเลือกตั้งครับ ครับผม อะไรนะครับ
ถ้าถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมเช้าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะมีการเคลื่อนไปที่ ไทยญี่ปุ่นดินแดงจริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทางตำรวจก็ต้องไปดูแลรักษาบรรยากาศสภาพการรับสมัครให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยตลอดรอดฝั่งมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณคนไทย
มันก็จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมันก็เกิดการการมั่วสิครับ
ครับ เกิดการมั่วอ่า
การมั่วการไม่เป็นระบบ
อ่า
ประเทศชาตินี้ไม่มีไม่มีกฎระเบียบที่ ที่อะไรอ่ะมันเป็นประเทศมั่วๆหรอครับ
อ้าว
คือคือยังไงก็แล้วแต่ครับการเลือกตั้งเนี่ยแม้แต่ทุกองค์กรเขาก็สนับสนุนแม้แต่ต่างชาติเขาก็สนับสนุนนะครับ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มันก็ไม่ค่อยจะมีกฎเกณฑ์อยู่แล้วเนี่ย ครับ
เขาออกมาสนับสนุนทหารที่บอกว่าเขาไม่สนับสนุนไม่ใช่นะครับเห็นไหมเขาออกมาให้สัมภาษณ์วันนี้ผู้บัญชาการทหารสุดก็ออกมาพูด นะครับก็สนับสนุนการเลือกตั้งครับแม้แต่การระดมความคิดของเวทีอะไรของ
อืม
ไอ ศาสนาอิสลามก็สนับสนุนการเลือกตั้งเลยครับ
อ่า
นะครับเท่าที่ผมฟังนะหาทางออกประเทศไทยที่เขาระดมบนเวทีอะไรนะอยู่ทางภาคใต้นั่นแหละ
ครับ อืม
พวกศาสนาผู้นำศาสนาอิสลามก็ยังมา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 
ครับบางบางจังหวัดที่เขาออกมาแสดงจุดยืนอ่ะบางจังหวัดบางจังหวัดอ่า
สนับสนุนการเลือกตั้ง แล้วจะไม่ให้มีการเลือกตั้งได้อย่างไรมีกลุ่มเดียวเท่านั้นแหละครับไม่อยากให้เกิดการเลือกตั้งถ้าคุณอยากพิสูจน์ตัวเองว่าพวกคุณน่ะมีมวลมหาประชาชนเยอะทำไมไม่ออกมาลงสู่สนามเลือกตั้งถ้าบอกว่าไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมก็มาออกกฎเกณฑ์ร่วมกันครับก่อนเลือกตั้งนี้จะทำอย่างไรมาครับ
ครับ อืม อืม
ผมพวกผมก็ยังสนับสนุนจะทำอย่างไรจะทำตามครับ
อืมอืม
นะครับถ้าพวกคุณเข้ามาสู่ระบบการเลือกตั้งเราบอกว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมพวกคุณชอบวิธีการนั้น ก็มาครับมาเข้าสู่กระบวนการครับ
อ่าอ่าคือมาเข้ามาสู่กระบวนการมาสู้กันตามแนวทางของประชาธิปไตย
นะครับ นี่แหละครับ
อ่าให้ประชาชนตัดสินอ่า
นี่แหละครับถ้าจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็นที่พึ่งของประชาชนคนไทยอย่างแท้จริงต้องออกมาครับ
ครับ อืมอืมอ่า
มาแสดงตัวตนด้วยความ
ครับ
ด้วยความจริงใจต่อประชาชนไม่ใช่เป็นอีแอบอย่างเงี้ยแพ้เลือกตั้งก็บอกว่าโกงโง่
ครับ ครับ อืมอืม
ไม่มีความฉลาดแล้วเหมือนไอ้เสรีวงษ์มณฑามาดูถูกประชาชนคราวนี้แหละครับประชาชนจะพิสูจน์ให้ดูอีก
ครับ อ่าอ่าเอาละเอาละ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับคุณคนไทยครับขอบพระคุณนะเอาหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะขอบพระคุณนะครับเอาละไปสายที่รออยู่ครับหนึ่งห้าสี่หกครับสวัสดีครับหนึ่งห้าสี่หกครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับคุณยุทธยาครับ
คนอยุธยานะอ่าเป็นยังไงคุณคนอยุธยาเชื่อหรือเปล่าว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะเคลื่อนพลไป กดดันไปขัดขวางการรับสมัครเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อ
ผมคิดว่าเขาคงจะไม่ขัดขวางหรอกครับ
อืมไม่ขัดขวางแต่ไปใช่ไหม
แต่คงไปฮะเพราะว่าอย่างไงผมคิดว่าม็อบม็อบปีนี้ไม่เหมือนปีห้าสามนั้นไม่โหดร้ายไม่เถื่อนเหมือนปีห้าสามนะครับ
ครับ
ต่างกันมากกับม็อบเสื้อแดงม็อบเสื้อแดงนี่ ทั้งยิงทั้งฆ่าทั้งเผาสารพัดนะต่างกันเยอะ
อ่า มันมันสถานการณ์มันอาจจะต่างกันอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมผมนึก ขอบคุณที่คนเมื่อกี้ที่ที่เข้าใจกฎหมายว่ารัฐบาลมีกฎหมายรองรับอ่ะเหมือนกับรัฐบาลในพิสิทธิ์เขาก็มีกฎหมายรองรับเหมือนกัน
อืม
แต่คนที่พูดเมื่อกี้เนี่ย ที่เพิ่งจบไปนะฮะที่พยายาม
อ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปว่าเขาเลยคือไม่งั้นมันก็ไม่จบอยู่ตรงนี้แหละ อ่าแต่ว่าในมุมมองคุณคนอยุธยาเนี่ยคิดว่าคิดว่าเขาอาจจะไปแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์แต่จะไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นใช่ไหมฮะที่ไทยญี่ปุ่น
รัฐบาลก็เหมือนกัน ครับคือคือคือจุดยืนเขาก็ต้องการว่าให้แก้กฎกติกาก่อนค่อยเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าอ่า
คือคือประเด็นของเขาเขาไม่ได้แบบว่าที่จะไปบู๊ล้างผลาญไปฆ่าไปเผาไปเหมือนกับ
อืม
คนเสื้อแดงหรอก
อ่า
เพราะว่าขอบใจรัฐบาลนะที่ยังเออโห กอดกฎรัฐธรรมนูญแน่นที่ตัวเองบริหารประเทศไม่ค่อยบริหารตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายเลย
อืมอืม คุณคุณคนอยุธยา
ที่ตอนนี้อ้างกฎหมายอ้างรัฐธรรมนูญ
ครับคุณคนอยุธยาถามถามตรงๆคุณคนอยุธยา
อ้างทุกรูปแบบ ครับ
เราผ่านเราผ่านเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจมาเยอะแยะใช้ชื่อทั้งคณะปฏิรูปคณะปฏิวัติคณะอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองนะ แต่ว่า
ครับ
ดูเหมือนว่าจุดประสงค์ครั้งแรกก็คือต้องการที่จะพ่วงเรื่องการปฏิรูปการเมืองเข้าไปด้วยแต่ว่าสุดท้ายมันก็กลับมาอีหลอบเดิมอะสมมุติถ้าไปตกลงกันจริงๆว่าจะมีการปฏิรูปก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งมันจะมีอะไรที่มันเป็นหลักประกันว่ามันจะมีการปฏิรูปจริงๆอ่ะ
คือ คือคือถ้าพูดถึงนะ
อ่า
ถ้าหากว่ามันมามามาปฏิรูปกันซะก่อนค่อยๆว่า
ครับ
การเลือกตั้งมันน่าจะเป็นไปได้แต่ว่ารัฐบาลก็ถือไพ่เหนือกว่า
อืม
ยังไงเขาคงไม่ยอมนะคือคือเขาสามารถที่จะทำอะไรได้ในเมื่อเขามีอำนาจ
โอ้ โหมันก็ไม่แน่หรอกคุณคนอยุธยาตอนที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลรักษาการจัดเลือกตั้งมาสองรอบก็แพ้ทั้งสองรอบนะ
ที่จะทำนอก ก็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 ใช่นะแต่ว่าเพราะว่าต้องเข้าใจว่าประชาธิปัตย์น่ะ
อ่า
เขาเขาส่วนใหญ่จะเป็น ลักษณะ ประชาไม่ไม่ใช่อะไรทุนนิยมไม่ใช่อะไรพวกนั้นมากมายนะฮะถ้าเปรียบเทียบแล้วอ่ะ
อ่า
คือเขาแบบว่าอุดมการณ์จริงๆนะ
อ่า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 
อย่างอย่างที่ว่าซื้อเสียงบางคนว่าจังหวัดไหนไม่เคยซื้อนั่นคือแบบว่าเขาคุมพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วสสเขตได้เรียบร้อยถ้าถ้าจังหวัดไหนที่ยังมีสสแข่งขันรุนแรงนะมีเงินทุกที่ครับ
ครับ อืมครับครับอ้าวเอาละเอาละขอบพระคุณนะครับคุณคนอยุธยาครับพอดีมีสายรออีกสายหนึ่งก่อนที่จะไปพักเบรกนะ อ่าไปที่คุณสมชายกำแพงเพชรนะครับคุณสมชายกำแพงเพชรครับสวัสดีครับ คุณสมชายครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคุณสมชาย
คุณ พอดีแม่บ้านดูดฝุ่นอยู่ได้ไม่ได้ยิน
อ๋อ
ครับ
ข่าวกรองของรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีมหาดไทยเชื่อถือได้หรือเปล่า
ก็
อ่าหกหกสองเก้ารอแป๊บนึงฮะหกหกสองเก้า
ผมผมว่าเขาคงต้องไปแต่เขาคงไม่ทำอะไรมั้งเขาคงจะไปเขาไปแสดงความคิดเห็น
อืมไปแสดงความคิดเห็นนะ
แต่นี้ ที่จริงๆอะผมว่าอยากเขาอยากให้ให้ให้ ปฏิรูปก่อนเนี่ยสมมติทำไมไม่ปฏิรูปก็มาอย่างเดิมแล้วก็
อืม
ถ้าอย่างก็ไปเลือกที่อื่นเนี่ยไปเลือกไอ้ไปเลือกไอ้อย่าง เชียงใหม่ อีสานเนี่ยแล้วเขาจะไปได้ไหมถ้าแสดงมาร้องเขาจะไปหาเสียงได้ไหมเนาะ แต่ก่อนนี้ประชาธิปัตย์เป็นแกนนำไอ้ไอ้รักษาการกันจริงแต่ไปหาเสียงไม่ได้นะมันจะไปทำไงได้อะ
อืม อืม มันมันก็คงจะคลี่คลายแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นแบบ
ก็ดูแล้วอย่างยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาไป
ปิดล้อมปิดกั้นไม่ให้เข้าไม่ขึ้นเวทีไม่ให้ไปทำอะไรแต่อาจจะไปแสดง แสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยอาจจะไปเป่านกหวีดบ้างอีกบ้างอาจจะไปโห่บ้างแต่ว่าถึงขั้นขัดขวางก็ไม่ถึงหรอกตอนนี้ผมว่ามันลดลงแล้วล่ะอ่า
ไอ้ไอ้ไอ้เป่านกหวีดก็เพราะว่าแล้วไปล้อมจะตีจะตีเขาสิมันไม่ใช่ไอ้นี่มันไอ้นี่มันแบบมันนี่เขาที่เขากลัวเขากลัวแบบนี้เดี๋ยวก็ไปหาเสียงของอ่ะมันก็ล้อมอย่างก็ลำพูนตอนนั้นก็โดน
ครับ
ไล่มาจนไอ้หาเสียงไม่ได้แล้วก็ทั้งเชียงใหม่ทั้งอีสานเนี่ยผมว่าเขาไปไม่ได้อีกเหมือน
อ่า คือ